สวัสดีนะคะทุกคนก็สำหรับคลิปในวันนี้นะคะ ก็เป็นคลิปสอน contour จมูกแบบ makeover โดยที่ไม่ต้องพึ่งมีดหมอไม่ต้องเจ็บตัวและไม่ต้องเสียตังค์นั่นเองค่ะทุกคนอย่างตัวฟ้าเองนะคะ รู้สึกว่าฟ้าเป็นคนจมูกทู่มากนะคะ ทุกคนซึ่งฟ้าเนี่ยก็ไม่อยากไปทำศัลยกรรมไม่อยากไปฉีดอะไร ฟ้าก็เลยใช้วิธีการ contour นะคะทุกคนใครที่รู้สึกว่าเฮ้ยฉันไม่อยากศัลยกรรมแต่ฉันอยากเปลี่ยนจมูกตัวเองเนี่ยก็ต้องดูคลิปนี้เลยค่ะ เพราะว่าเทคนิคที่ฟ้าจะมาแนะนำในวันนี้นะคะ บอกเลยว่าเป๊ะปังอลังการงานสร้างมากเวอร์นะคะ และที่สำคัญทำได้ง่ายมากขั้นตอนไม่เยอะไม่ซับซ้อนนะคะทุกคน และหลายๆคนอาจจะมองว่าเฮ้ย contour เปลี่ยนจมูกขนาดนี้มันจะดูไม่ธรรมชาติหรือเปล่า บอกเลยว่าธรรมชาติแน่นอนไม่โป๊ะแน่นอนเลยนะคะ ก็ก่อน contour นะคะ ทุกคนจมูกฟ้าเป็นแบบนี้นะคะ และหลัง contour จมูกฟ้าก็เป็นแบบนี้นั่นเองนะคะ ก็นั่นเลยค่ะทุกคนเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะ เราไปเริ่มกันเลยดีกว่าจ้าไปจ้า Okay guys, let's get started นะคะ ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ขั้นตอนแรกเลยนะคะ ซึ่งเป็นขั้นตอนที่สำคัญที่สุดสำหรับฟ้าเลย ก็คือการ cream contour นั่นเองนะคะทุกคน ซึ่งหลายๆคนเนี่ยอาจจะเข้าใจหรือว่ามองว่าการ cream contour เนี่ยมันทำให้ทุกอย่างมันดูไม่ธรรมชาติและดูหนากว่าเดิมหรือเปล่า ส่วนตัวแล้วฟ้ารู้สึกว่าการ cream contour เนี่ยมันทำให้การ contour ของเราดูธรรมชาติมากๆนะคะ ทุกคนดูเหมือนเป็นเงาจริงๆ แต่ที่สำคัญติดทนนานกว่าการที่เราลงแค่ฝุ่นเดี่ยวๆด้วยนะคะ แต่ว่าใครที่ไม่ชอบ cream contour เลยก็ไม่ต้องก็ได้สำหรับการ contour จมูกนะคะ ทุกคนฟ้าชอบใช้ contour ที่มาในรูปแบบนี้นะคะ ก็คือเหมือนอารมณ์เหมือนแบบเป็นชอล์กเหมือนดินสอนะคะ ทุกคนเพราะฟ้ารู้สึกว่าทำให้เราเนี่ยสามารถ control เนื้อ contour ของเราได้นะคะ ว่าเราอยากลงกว้างหรือแคบแค่ไหนนั่นเองนะคะ ทุกคนก็จะลงแบบนี้สำหรับสีนะคะ ทุกคนฟ้าชอบสีประมาณนี้เลยนะคะ มันไม่เทาเกินและมันไม่ส้มเกินเนาะและนี่นะคะ ทุกคนก็คือจมูกของฟ้าที่ยังไม่ contour อะไรเลยนะคะ ทุกคนตอนนี้มีแค่รองพื้นนะคะ ที่จมูกเนาะซึ่งสิ่งที่ฟ้าอยากจะแก้กับจมูกตัวเองนะคะ ทุกคนก็คือฟ้ารู้สึกว่าตรงปลายจมูกของฟ้าเนี่ยมันมีความทู่เกินไปนะคะฟ้าอยากให้มันดูเรียวเล็กกว่านี้ ช่วงบริเวณนี้นะคะ สังเกตได้เลยว่าฟ้าจะมีความคล้ำนิดนึงนะคะ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าในกล้องเห็นไหมเพราะฉะนั้นการ contour ของฟ้านะคะ ทุกคนฟ้าก็จะ contour แค่ตรงนี้เลย แต่ตรงนี้เนี่ยฟ้าจะไม่ contour แต่จะเน้นไปการไฮไลท์เอานะคะ หลายๆคนนะคะ เท่าที่ฟ้าสังเกตเนาะจะ contour จากประมาณตรงนี้นะคะ ประมาณปีกจมูกตรงนี้แบบนี้ขึ้นไป ซึ่งทุกคนเห็นได้ชัดเจนเลยว่า ยิ่งเรา contour ห่างออกกันแบบนี้เท่าไหร่เนี่ย คือจมูกของเราก็จะยิ่งดูบานกว่าเดิมนึกออกปะเพราะฉะนั้นถ้าอยากให้จมูกของเราเรียวเล็กเนี่ย เราจะต้อง contour ให้มันแคบกว่าเดิมนะคะ ก็ฟ้าก็จะ contour ประมาณนี้นะคะ ทุกคน นี่เลย ลากเส้นแคบๆแบบนี้เลยนะคะ ยิ่งแคบจมูกยิ่งเล็ก ยิ่งกว้างจมูกยิ่งใหญ่ แต่ก็ทีนี้ความต้องการของแต่ละคนในการ contour ก็ไม่เหมือนกันด้วยนะคะ ทุกคนอย่างฟ้าต้องการแค่ปลายจมูกเนาะแต่ใครที่แบบดั้งไม่โด่งเลยนะคะ ทุกคนก็อาจจะ contour ตั้งแต่ตรงนี้มาตรงนี้เลย แต่ด้วยความที่ฟ้ามีอยู่แล้วก็จะ contour แค่ปลายจมูกนะคะฟ้าก็จะ blend ออกด้วยฟองน้ำอย่างนี้เลยนะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะ ทุกคนเห็นไหมว่ามันเข้มนิดนึงฟ้าก็จะเอาก้นของ Beauty Blender ที่ไม่มีผลิตภัณฑ์เนี่ยมา blend blend ให้มันแบบให้มันไม่ชัดเกิน อย่างใครที่แบบว่าเฮ้ยปลายจมูกฉันโด่งอยู่แล้ว แต่ช่วงบริเวณนี้เนี่ยไม่ค่อยโด่งนะคะ ก็แนะนำให้ contour แค่ช่วงบริเวณนี้เท่านั้น เพราะว่าถ้าเรา contour เป็นเส้นแบบนี้ทั้งดั้งเนี่ยมันจะเป็นการเน้นให้ดั้งเดิมของเราเนี่ยมันเด่นมากขึ้นนึกออกปะแต่ถ้าใครที่แบบอยากแก้ปัญหาเฉพาะจุดเนี่ยก็ทำ contour แค่เฉพาะจุด ทีนี้ส่วนมากแล้วพอเราครีม contour เสร็จแล้วนะคะจมูกของเราก็อาจจะดูดำๆนิดนึงก็อาจจะดูไม่ค่อยมีมิติขนาดนั้น เพราะฉะนั้นเราจะเรียกมิติกลับมานะคะ และทำให้จมูกของเราพุ่งกว่าเดิมอีกด้วยคอนซีลเลอร์นะคะ แนะนำให้ใช้คอนซีลเลอร์ที่สว่างกว่าผิวประมาณ 2 สีหรือว่า 1 เฉดนะคะ ทุกคนประมาณนี้ฟ้าจะลงเป็นจุดเล็กๆตรงนี้ และฟ้าก็จะลงตรงนี้เลย ฟ้าจะไม่ลงทั้งดั้งเนาะเพราะอย่างที่บอกไปว่ามันจะเป็นการเน้นดั้งเดิมให้เด่นขึ้น การลงคอนซีลเลอร์ทับครีม contour แบบนี้นะคะ ทุกคนก็จะทำให้จมูกของเราเนี่ยดูแบบพุ่งมากขึ้น เพราะบางทีถ้าเราครีม contour อย่างเดียวเนี่ยแล้วไม่ลงคอนซีลเลอร์ทับเลย มันอาจจะดูเข้มอย่างเดียวนะคะ โดยที่ไม่มีมิติเลยเนาะประมาณนี้นะคะ ทุกคนแค่นี้จมูกของเราก็ดูเรียวและดูเล็กกว่าตอนแรกแล้วนะคะ ต่อไปนะคะทุกคนขั้นตอนที่สำคัญมากเลยก็คือการ contour ในรูปแบบฝุ่นเพื่อที่จะเซ็ตเนื้อครีมนั่นเอง ซึ่งฟ้าจะใช้เป็น bronzer ของ D&G นะคะ อันนี้คือ Solar Glow Ultra Light Bronzing Powder สี 30 Sunrise นะคะ สีของเขาเนี่ยไม่ติดโทนส้มเกินไปนะคะ มีความเทามากกว่าและมันดูเป็นธรรมชาติเนาะ ในส่วนของแปรงที่ฟ้าแนะนำนะคะ ทุกคนก็คือแปรงแบบนี้เลยนะคะ ที่มีความฟุ้งๆฟูๆนิดนึง แต่ข้างๆเนี่ยก็มีความแบนนั่นเองนะคะ ทุกคนเพราะว่าถ้าแปรงเป็นในรูปแบบนี้นะคะ ทุกคนมันจะทำให้เรา control เนื้อ contour ยากมาก และทำให้ contour ของเราเนี่ยกระจายไปหมดเลยนะคะ ทุกคนและที่สำคัญแปรงแบบนี้นะคะ ทุกคนคือไม่แนะนำเลยเพราะว่าขนมันอัดแน่นเกินไปทำให้เราเนี่ย control เนื้อ contour ยากนะคะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันดูไม่ธรรมชาติและมันดู harsh เกินไปเนาะเพราะฉะนั้นก็แนะนำแบบนี้เลยนะคะ มีความแบนแล้วก็มีความฟูนิดนึงให้เราสามารถเกลี่ยได้ง่ายๆฟ้าก็จะ contour ทับครีม contour ของเราไปเลยนะคะ ทุกคนก็คือเน้นที่ปลายจมูกแบบนี้เลย และผลิตภัณฑ์ส่วนเหลือที่อยู่ในแปรงนะคะ ทุกคนฟ้าก็จะแบบดึงไปข้างบนนิดนึง แค่นั้นนิดเดียวเท่านั้น ทีนี้เอาฟองน้ำมา tap ๆนิดนึงให้ทุกอย่างมันดูแบบเนียนขึ้น แล้วก็ดูธรรมชาติกว่าเดิมนะคะ ต่อไปก็เดี๋ยวเรามาเซตคอนซีลเลอร์ที่เราลงไปก่อนหน้านี้กันนะคะ และที่สำคัญขั้นตอนนี้เนี่ยจะทำให้จมูกของเราดูพุ่งกว่าเดิมอีกนะคะ ทุกคนฟ้าก็จะใช้แป้งผสมรองพื้นนะคะ ใช้แบรนด์อะไรก็ได้ ใช้สีเดียวกันกับคอนซีลเลอร์เลยนะคะ ทุกคนก็คือสีที่สว่างกว่าผิวหน่อยเนาะลงด้วยแปรงฟูๆเล็กๆแบบนี้นะคะ เป็น pencil brush ฟ้าก็จะลงไปที่ปลายจมูกแบบนี้เลยนะคะ ทุกคน และฟ้าก็จะลงไปตรงนี้ที่ฟ้ามีความคล้ำหน่อย ตอนนี้มันอาจจะดูไม่ค่อยธรรมชาติเท่าไหร่นะคะ แต่เดี๋ยวเรามาปัดมันออกเนาะ ทิ้งไว้ประมาณสัก 15 วินาทีนะคะ มันจะได้เซ็ตตัวแล้วก็ติดทนนานไปทั้งวัน คือมันเป็นขั้นตอนเล็กๆ ที่ฟ้าบอกเลยว่ามันแบบทำให้ทุกอย่างมันต่างมากอะนี่เห็นไหมว่าจมูกของเราก็จะมีมิติขึ้นมาอีกนะคะ ทุกคน หลายคนอาจจะมองว่าเฮ้ยหลายขั้นตอนหลาย product มันจะไม่เยอะเกินไปหรอ แต่ยิ่งหลายขั้นตอนยิ่งหลาย product นะมันยิ่งทำให้ดูธรรมชาติ อย่างตอนนี้ถ้าฟ้า contour ด้วย bronzer อย่างเดียวเลยแล้วก็ตามด้วยไฮไลท์เลยมันก็อาจจะดูแบบ มันอาจจะดูไม่เนียนเท่าขั้นตอนแบบนี้นะคะ ต่อไปนะคะทุกคนก็คืองานไฮไลท์ดั้งนั่นเองนะคะ ซึ่งบอกเลยว่ามันเป็นขั้นตอนที่สำคัญและเปลี่ยนจมูกของเราจริงๆ สีไฮไลท์ที่ฟ้าจะลงนะคะ ทุกคนก็คือสีที่ฟ้าลงที่โหนกแก้มมาเลยนะคะ ซึ่งวันนี้ฟ้าใช้ของ Charlotte Tilbury ตัวนี้เลยนะคะ สีออกทองๆนะคะ ทุกคนไม่สว่างเกินไปเนาะ ฟ้าก็จะลงด้วย pencil brush อันนี้นะคะ ทุกคน ฟ้าก็จะลงเป็นจุดเล็กๆแบบนี้เลยนะคะ ทุกคน แค่นี้เลย ยิ่งลงไฮไลท์จุดเล็กเท่าไหร่ยิ่งแคบเท่าไหร่นะคะ จมูกของเราก็จะยิ่งเล็กนะคะ ทุกคน อย่างตอนนี้ถ้าฟ้าไฮไลท์เป็นวงกลมแบบนี้เลยเนี่ย จมูกของฟ้าก็จะบานออกมา เพราะฉะนั้นถ้าอยากให้จมูกเรียวเล็กต้องไฮไลท์แคบๆนะคะ เป็นจุดเล็กๆเลย และฟ้าก็จะลงตรงนี้ด้วยนะคะ ทุกคน มันจะยกจมูกของเราขึ้นมาหน่อยนะคะ นี่ something like this. Look at my nose, it's freaking small นะคะสำหรับขั้นตอนสุดท้ายนะคะ ทุกคนเอาจริงๆก็เป็นขั้นตอนที่ไม่ต้องทำก็ได้นะคะ จริงๆ จบแค่นี้ก็ได้แล้วพุ่งแล้วสวยแล้ว แต่สำหรับใครที่รู้สึกว่าแบบฉันอยากจะเพิ่มอีกนิดนึง ฉันอยากจะให้มันปังกว่านี้อีกนิดนึงนะคะ ทุกคนก็แนะนำขั้นตอนนี้เลยก็คือการลงไฮไลท์โทนสีขาวมุกเลยนะคะ ทุกคนก็วันนี้ใช้ Benefit Cookie Highlighter นะคะ ทุกคนเป็นไฮไลท์ที่แบบออกโทนขาวๆพุ่งๆแบบนี้เลยนะคะ ฟ้าจะลงทับไฮไลท์ที่เราลงก่อนหน้านี้เลยนะคะ ทุกคนด้วยแปรงเล็กๆ แบบนี้เลย ฟ้าจะลงไปที่ปลายจมูกเลยนะคะ ทับไป You see that? Oh my god. มันเป็นขั้นตอนแบบที่เหมือนจะแบบไม่ได้ช่วยอะไร แต่มันแบบมันพุ่งไปถึงดาวอังคารเลยจริงๆทุกคน คือถ้าใครถ่ายรูปจากหน้าปากซอยก็คือเห็นจมูกอะนึกออกปะทีนี้ขอพูดนิดนึงนะคะ ทุกคนเรื่องสีไฮไลท์เนี่ย ถ้าใครผิวขาวนะคะ ใช้เลยค่ะสีแบบนี้สีโทนขาวมุกใช้เลยมันดูธรรมชาติสำหรับผิวขาวเนาะแต่ใครที่ผิวแทนเหมือนฟ้าหรือผิวสองสีหรือผิวคล้ำเนี่ยได้โปรดค่ะทุกคนขอเถอะอย่าไฮไลท์ทั้งดั้งด้วยไฮไลท์สีขาวถ้าตัวเองผิวแทนเพราะมันดูโป๊ะและไม่ธรรมชาตินึกออกไหมใครที่ผิวแทนผิวสองสีนะคะ ใช้ไฮไลท์ที่ใกล้เคียงกับสีผิวตัวเอง แล้วมันจะดูธรรมชาติมากกว่านะคะ ทุกคนนี่เปรียบเทียบให้ดูเลย นี่คือของ Charlotte Tilbury อันนี้คือของ Benefit นะคะ ทุกคนเห็นได้เลยว่าสีมันต่างมากเนาะเช่นเดียวกันกับใครที่ผิวขาวมากๆนะคะ อยากได้ไฮไลท์สีทองก็อย่าใช้ไฮไลท์ที่มันเข้มเพราะมันจะดูเป็นเงามากกว่าเป็นไฮไลท์นะคะ ทุกคนก็นั่นแหละ keep that in mind แค่นี้นะคะ ทุกคนเราก็ได้ดั้งเรียวเล็กสวยงามอลังการงานสร้างโดยที่ไม่ต้องศัลยกรรมและไม่ต้องพึ่งมีดหมอแล้วนะคะ ไม่ต้องเสียตังค์เลยนอกจากเครื่องสำอางที่มีอยู่แล้วนะคะ ทุกคนเอาจริงๆ product ที่ฟ้าใช้ในวันนี้เนี่ยก็คือเป็น product ที่ฟ้ามีอยู่แล้ว ใครที่มีตัวไหนที่รู้สึกว่า work กับตัวเองก็ใช้เลยนะคะ ไม่ต้องเหมือนฟ้าเป๊ะๆก็ได้เนาะแต่อย่าลืมนะคะว่านี่คือวิธีของฟ้ากับจมูกของฟ้านะคะ ซึ่งพวกเราจมูกไม่เหมือนกันอยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นความต้องการและวิธีอาจจะแตกต่างกันไปเนาะก็เทคนิคที่ฟ้าแนะนำในวันนี้นะคะ ก็เป็นเทคนิคสำหรับตัวฟ้าก็ลองเอาไป adapt แล้วก็ไปใช้ดูกับจมูกของตัวเองและความต้องการของตัวเองได้เลยนะคะนั่นเลยค่ะทุกคนก็ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ให้ฟ้าด้วยนะคะเพราะมันช่วยฟ้าได้เยอะมากเนาะอยากให้ฟ้ามาแนะนำเทคนิคอะไรอีกนะคะ ก็ let me know ใน comments down below ได้เลยนะคะ แล้วก็ ถ้ายังไม่ subscribe อย่าลืมกด subscribe นะคะทุกคน หวังว่าคลิปนี้นะคะจะเป็นประโยชน์ต่อทุกคนนะคะ และหวังว่าทุกคนเนี่ยจะได้เทคนิคใหม่ๆไปจากคลิปนี้บ้างนะคะ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน บาย